กลับมาเจอกันค่ะ ลูกทุ่งสู้โควิดนะคะ
ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมานะฮะเราอัปเดตข้อมูลของศิลปินแห่งชาติไปหลายคนเยอะมากเลยพี่กิฟต์เนาะทั้งพ่อชัยชนะบุญโชตินะฮะรวมไปถึงแม่ผ่องศรีวรนุชแต่ปาร์คด้านคิดถึงอีกหนึ่งท่าน
ใช่ค่ะ ท่านไหนคะ
คุณแม่ขวัญจิตศรีประจัน
อ๋อ
ช่วงนี้อาจจะไม่ได้เห็นข่าวคราวของคุณแม่เลยไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ คุณแม่อยู่สุพรรณบุรีเหมือนเดิม พอดี
กินกังหาแล้วเหรอ
กินกังแล้ว แล้วก็ได้เห็นภาพด้วย ชื่นใจได้ว่าคุณแม่ยังสบายดีห่างไกลโควิดนะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็ใช้ช่วงเวลาว่างที่มี ตอนนี้หลายคนจะบอก โอ้โห โควิดสิบเก้า กักตัวอยู่บ้าน มีเวลาเยอะมาก ทำอะไรดี คุณแม่บอกว่าเป็นโอกาสเลยค่ะ หันไปหันมาน้องปาร์ค เก็บห้อง
อืม
เก็บข้าว เก็บของ สรุปเจอ เอ่อ เขาเรียกว่าทั้งหนังสือเรียนนะคะ หรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับเพลงแหล่เพลงฉ่อยโบราณ
ครับ
เอามาให้ลูกศิษย์ลูกหาค่ะ สแกนเป็นไฟล์ ลงคอมพิวเตอร์ กะว่าในอนาคตค่ะ ถ้ามีระบบการสืบค้นเนี่ย เดี๋ยวจะได้ดูง่ายๆเลย
จริงเหรอก็คือเดี๋ยวนี้กลายเป็นระบบดิจิทัลไปแล้วใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะแต่ต้องอาศัยลูกมือเป็นคนรุ่นใหม่ช่วยด้วยนะ
ก็เหมือนอีกหนึ่งท่านเลย เหมือนอีกหนึ่งท่านเลยก็คืออาจารย์เออัษฎาวุธสาคริกที่เป็นทายาทของหลวงประดิษฐ์ไพเราะก็ใช้วิธีการเดียวกันก็คือเอาเรื่องราวของดนตรีไทยนี่แหละพี่กิฟต์เอามาลงเป็นลักษณะของไฟล์ดิจิทัล
ค่ะ อืม
อันนี้จริงๆง่ายเหมือนกันนะฮะสำหรับคนรุ่นหลังในการที่จะได้สืบค้นได้ฟังด้วยข้อมูลแบบนี้เอง
ใช่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็เป็นตัวอย่างนะคะ ยังมีเขาเรียกว่าศิลปินที่เป็นแบบเสาหลักของเมืองไทยอ่ะหลายคนที่พยายามทำอย่างนี้อยู่ ซึ่งก็เป็นประโยชน์กับคนรุ่นใหม่มากๆเลย คราวนี้ค่ะคุณแม่ขวัญจิตเนี่ยไม่ได้เหงาจนเกินไป คุณผู้ชมไม่ต้องห่วง เพราะว่ายังแอบมีสอนเล็กๆน้อยๆ มีส่งเสียงมีเห็นหน้าไปสอนลูกศิษย์ทางไกลถึงเมืองจีน โอ้
ส่งเมืองจีน
เมืองจีน กวางสีเลย
เดี๋ยวนะคือสอนสอนเป็นคนจีนเลยเหรอครับหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ บอกนิดนึงว่าคุณแม่เนี่ยเขามือลูกมือก็คือเป็นเขาเรียกว่าครูพิเศษอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์มือขวาของคุณแม่อีกคนนึงอยู่ด้วยกันที่สุพรรณบุรีตอนนี้ ซึ่งครูน้ำเนี่ยเขาสอนภาษาไทยให้กับนักศึกษาจีนที่มหอการค้า
อ่า
แต่เด็กๆเนี่ยบินมาเรียนเมืองไทยไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเรียนออนไลน์กันคุณผู้ชมคะเรียนภาษาไทยที่ว่านี่ก็คือร้องเพลงฉ่อยเพลงแหล่อย่างนี้เลย แล้วคุณแม่เนี่ยก็จะผ่านแวบไปแวบมาหน้าจอคอมช่วยสอนด้วย
เฮ้ยเจ๋งมากวิธีการเออมีการผสมผสานเทคโนโลยีด้วยแล้วก็เออแอบสนใจเหมือนกันนะว่าอย่างคนจีนได้มาเรียนรู้เรื่องของเพลงเพลงฉ่อยด้วยใช่ไหม
เจ๋งมาก ใช่ค่ะ เดี๋ยวมีให้ฟังด้วยว่านักศึกษาจีนเนี่ยร้องเพลงแบบไทยเดิม
จริงเหรอ
แล้วก็ร้องเพลงเขาเรียกว่าเพลงพื้นบ้านภาคกลางเนี่ยเป็นยังไง ว่าแล้วเราไปติดตามข่าวนี้กันค่ะ
เช้ามาก็ต้องออกมายืดเส้นยืดสายแบบนี้นะคะ เดินวนหน้าบ้านหลายเที่ยวยังไงแม่ขวัญจิตศรีประจันบอกไหวค่ะ สู้นะคะ ยิ่งตอนนี้โควิด สิบเก้า ใกล้ตัวกว่าที่คิดค่ะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงไว้ก่อนนะคะ คุณแม่ก็บอกว่ากลัวมากอยู่เหมือนกัน เพราะตัวเองมีโรคประจำตัวค่ะ พอออกกำลังกายเบาๆเสร็จนะคะ ก็ยังทำงานอยู่ คุณแม่บอกว่าก็ยังมีนักเรียนนะ วิดีโอคอลมาปรึกษาตลอดเลยนะคะ ที่เห็นอยู่จะเป็นตั้งกล้องมือถือหรือว่าจะไลฟ์สอนนะคะ หรือว่าวิดีโอคอลมาขอความรู้ คุณแม่บอกว่าจัดให้ได้หมดค่ะ พูดง่ายๆว่าตอนนี้ศิลปินพื้นบ้านวัยเลขเจ็ดเนี่ยยังใช้ออนไลน์คล่องแคล่วอยู่ด้วยนะคะ นอกจากต้องทันโลกแล้วยังต้องระวังโรคอีกด้วยค่ะ คุณแม่ขอเล่าความในใจตอนนี้ถึงอึดอัดยังไงแต่ก็ต้องอดทนนะคะ เกิดมาก็ไม่เคยเจอโรคร้ายแบบนี้มาก่อนค่ะ
ก็ไม่เคยเจอเนาะแล้วก็มาเจออยู่ช่วงที่ว่าเอ่อเกี่ยวกับหวัดนกเกี่ยวกับโรคซาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกไม่น่ากลัวเหมือนเดี๋ยวนี้แล้วก็อย่างแม่ก็มีโรคภัยประจำตัวอยู่แล้วหลายๆเรื่องก็กลัวลูกเต้าอะไรก็ไม่อยากให้ไปพบปะใครมันก็อึดอัดนะ ชีวิตประจำวันมันก็หายไป ส่วนมากก็จะอยู่กับหนังสืออยู่กับทีวีไป แม่มาจะได้น้อยนะเขาเข้าว่าแกท่องได้ อะไรนะ
คุณแม่ขวัญจิตบอกว่าอึดอัดหน่อยแต่ไม่เหงานะคะ
ก็พอแม่ แล้ว
เพราะมีลูกศิษย์คุณน้ำจิราพรบุญจันทร์อยู่เป็นเพื่อนด้วย คุณน้ำเนี่ยเป็นอาจารย์พิเศษโครงการสอนภาษาไทยให้นักศึกษาจีน คณะมนุษยศาสตร์ของหอการค้าไทยด้วยนะคะ ซึ่งคุณน้ำเนี่ยก็ยังเป็นลูกศิษย์คุณแม่บัวผันอีกท่านหนึ่งด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ นักเรียนของคุณน้ำบินจากจีนมาเรียนที่ไทยไม่ได้ ซึ่งก็เดินทางมาไม่ได้เป็นปีแล้วล่ะค่ะ เพราะโควิด สิบเก้า ก็เลยต้องสอนทางไกลกันแบบนี้นะคะ
เฮ้เฮ้เอาเฮ้เฮ้สวัสดีพวกเรา你好สวัสดีเฮ้เอาเฮ้เฮ้วันนี้ทำอะไรจะไปเที่ยวไหนกันนี่เฮ้เอาเฮ้เฮ้
เป็นยังไงบ้างคะ แต่ละคนตั้งใจเรียนเต็มร้อยล้อมวงกันซ้อมแบบนี้นะคะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยหลีเจียง และมหาวิทยาลัยครูกวางสีของจีนค่ะ น้องๆเรียนอยู่ชั้นปีที่สามแล้วนะคะ
ไว้เมื่อเก้า
ก็เรียนภาษาไทยผ่านเพลงพื้นบ้าน
ท่าน สั่งสอนเรา
ชอย
อบรมให้เรา
เพลงแหล่เพลงเกี่ยวข้าวนะคะ
ไม่เว้น
ก็เรียนสนุกไปอีกแบบนึงค่ะ ซึ่งหลายครั้งคุณน้ำก็จะเชิญคุณแม่ขวัญจิตเนี่ยมาร่วมสอนด้วยนะคะ ส่วนศิลปินแห่งชาติของเราก็ใช้จังหวะที่ว่างเพราะกักตัวจากโควิดค่ะ
แม่มาจะได้น้อยนะเขาเข้าว่าแกท่องได้
รวบรวมความรู้ทั้งหลายจากตำราเล่มเก่านะคะ ก็เอามาพิมพ์เก็บไว้ใหม่
อะไรนะ
แล้วบางอันก็แยกเอาไปลงเป็นสื่อดิจิทัลด้วยค่ะเพื่อที่ในอนาคตเนี่ยจะได้ง่ายต่อการสืบค้นและก็เรียนรู้ด้วยนะคะ
ก็พอแม่บุญมาก็ หักแล้วโว แล้วว่า ยกเท้าขึ้น ประทับหน้า
เนี่ยมาติดสถานการณ์โควิดแล้วก็ทำให้เราเนี่ยต้องมาสอนอยู่ที่สุพรรณก็มาใช้บ้านคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันเนี่ยเป็นสถานที่ในการสอน ทีนี้เวลาที่เราสอนเกี่ยวกับเพลงพื้นบ้านหรืออะไรต่างๆ แล้วเป็นความบังเอิญที่เด็กๆก็จะมีโอกาสได้เห็นคุณแม่เนี่ยเดินผ่านกล้องบ้างอะไรบ้างนะคะ เราก็ถือเอาโอกาสตรงนี้ค่ะเอามาพูดให้เด็กๆเขามีความรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ภูมิใจที่ได้ที่ได้เจอนะคะที่ได้เจอหรือว่าที่ได้ได้รู้จัก ครูครูบาอาจารย์ที่เราพูดถึงบ่อยๆที่ที่เราเอาคลิปท่านไปเปิดให้ดูในการสอนต่างๆเนี่ยค่ะแล้วก็ยังโชคดีที่เด็กจีนเนี่ยเขาสามารถใช้แอปพลิเคชันของ WeChat ได้นะคะนอกจากที่เราจะเรียนกันในใน WebEx แล้วเนี่ยหลังจากคาบเรียนเนี่ยเราก็จะมีการ ส่งไฟล์ต่างๆเพื่อเป็นการสอบถามเป็นการส่งการบ้านให้คำปรึกษาต่างๆหรือแม้แต่ถามสารทุกข์สุขดิบเนี่ยค่ะ
เอ่อบางทีนักศึกษาที่ทำวิจัยบ้าง หรือว่าเขายังขาดอะไรที่ถามเราไปไม่ครบเขาก็วิดีโอคอลสัมภาษณ์ก็ช่วงนี้ก็โดยมากก็เอาเพลงเก่าๆมาอ่านหรือเอาเรื่องราวเก่าๆมาอ่านแล้วก็หญิงก็เป็นฝ่ายรวบรวมเอกสารให้เป็นหมวดเป็นหมู่แล้วค้นเพลงเก่าๆโบราณเจอก็มาให้ลูกเขาพิมพ์เก็บ
นี่ล่ะค่ะหน้าที่ครูนะคะที่ยังต้องเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านต่อไปค่ะ ครูทุกท่านเนี่ยก็ปรับตัวนะคะคุณผู้ชมก็หายห่วงได้ด้วยเพราะว่าคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันต์ท่านยังสุขภาพแข็งแรงดีที่สำคัญค่ะยังมีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะที่ร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีลงพื้นที่ไปที่บ้านคุณแม่ขออนุญาตสัมภาษณ์ด้วยเกี่ยวกับการใช้เพลงพื้นบ้านสื่อสารเรื่องโควิด สิบเก้า นะคะว่าแล้วคุณแม่ก็มีเพลงแหล่เตือนภัยโควิด สิบเก้า มาฝากกันด้วยลองไปฟังกันดูค่ะ
ฉะนั้นวัคซีนโควิดนะบอกญาติมิตรอีกทีไปลงไว้นะน้องพี่เพื่อให้ทันเวลาฉันฟังข่าวทีวีเขาบอกจะมีมาใหม่กลางเดือนพฤษภานี้ได้อีกหลายล้านโดสเลยนะ ไม่ต้องไปเหลือ
แหมต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะทั้งแม่ขวัญจิตแล้วก็คนที่สนใจเรียนด้วยโดยเฉพาะชาวจีนนะอันนี้เจ๋งมากเออ
ใช่ค่ะ น่ารักมากเลยนะร้องภาษาไทยได้ขนาดนี้ก็ถือว่าชัดเจนมากแล้วนะคะ
สุดยอดจริงๆนะส่วนไปดูอีกอัปเดตอีกหนึ่งท่านดีกว่านอกจากแม่ขวัญจิตแล้วคนนี้ก็เคยมาสารพันลั่นทุ่งบางเขตเหมือนกันครับ โฟร์ดีโฟร์ดีโฟร์ดีไฟ ใครพี่กิฟ
Yes I like ตะแนวตะแนว <laughs>
<laughs> พี่ปีเตอร์โฟร์ดีไฟนั่นเองนะช่วงนี้จริงๆเดิมทีพี่ปีเตอร์เนี่ยเขาทำเป็นรำวงร่วมกับคุณแนนซี่ท็อปไลน์ด้วยแต่อย่างที่ทราบกันช่วงนี้เองมันจัดคอนส่งคอนเสิร์ตไม่ได้พี่ปีเตอร์เขาบอกพอสถานการณ์แบบนี้เองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันการระบาดรอบแรกจนถึงปัจจุบันนี้เองพี่กิฟต์
ค่ะ ค่ะ
มันให้บทเรียนเราเหมือนกันอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการบริหารจัดการเงินนั่นเองฮะไปดูเทคนิคพี่ปีเตอร์กันหน่อยดีกว่าว่ามี
อืม ค่ะ